ลิซ่านะคะอวบขึ้นจริงหรือเปล่านะคะ และชุดของสาวๆค่ะทั้ง 4 คนเนี่ยราคาเท่าไหร่นะคะแน่นอนค่ะว่าต้องมีชุดที่แพงที่สุดนะคะ และก็มีชุดค่ะที่ยังประเมินราคาไม่ได้นะคะ ก็เพราะว่าblackpinkค่ะธรรมดาที่ไหนนะคะ อะไรอะไรที่ว่าใหม่ค่ะ ก็ต้องจัดมาให้กับพวกเธอได้ใส่ก่อนใครเขาอะเนาะก็ว่าด้วยเรื่องค่ะของโชว์นะคะ จากรายการ Music Station ของญี่ปุ่นเมื่อวานนี้นะคะ เห็นหลายคนค่ะบอกว่าเหมือนกับน้องลิซ่าเนี่ยดูมีน้ำมีนวลนะคะดูอวบขึ้นนะคะ เอ๊ะคุณผู้ชมนะคะ เห็นแบบเดียวกันกับเขาด้วยหรือเปล่านะ แอดเนี่ยก็ทั้งซูมทั้งส่องเข้าไปนะคะ ส่วนตัวนั้นคิดว่าน่าจะเป็นเพราะเสื้อยืดหรือเปล่า เพราะว่าปกติน้องลิซ่าก็จะใส่แบบพอดีตัวใช่ไหมแต่ว่าเสื้อเมื่อวานเนี่ยค่ะ มันจะเป็นทรงออกหลวมๆสักหน่อยนะ มันก็เลยจะดูอวบขึ้นไปอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าดูจากแขนขาของเธอแล้วก็ยังดูเรียวงามเหมือนเดิมนะคะ ส่วนเรื่องราคาค่ะต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะคะสำหรับเสื้อตัวนี้นะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณนะ 9,000 บาทนะคะ ส่วนโคเซตนะคะตัวท็อปค่ะที่เป็นลายสก๊อตสีเหลืองค่ะ ก็ราคานะคะอยู่ที่ราวๆประมาณ 27,000 บาทค่ะ แล้วก็กางเกงขาสั้นนะคะ เป็นของ Pony Stone ค่ะ ราคานะคะก็อยู่ที่ประมาณ 4,400 บาทนะคะ ซึ่งทั้งชุดนี้นะคะ รวมๆแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 40,000 กับ 400 บาทค่ะ ส่วนของเจนนี่นะคะ เธอมาเป็นชุดเซตค่ะ เป็นชุดเซตสีเขียวนะคะของ Vivienne Westwood ค่ะ สนนราคานะคะก็อยู่ที่ประมาณนะคะ 34,650 บาทค่ะ ส่วนนะคะสเวตเตอร์สีฟ้าของโรเซ่นะคะก็อยู่ที่ราวๆประมาณ 18,900 กว่าบาทนะคะ ส่วนของพี่ซูนะคะก็เป็นชุดค่ะที่ยังประเมินราคาไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นคอลเลกชันใหม่ค่ะสำหรับช่วงสปริงในปีนี้นะคะ ที่ความจริงค่ะก็เป็นชุดยาวแบบนี้นะคะ แต่ว่าก็ต้องโดนตัดโดนหั่นนะตามสไตล์ของสไตลิสต์ YG นะคะก็เลยออกมาอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ซึ่งนะคะถ้าบอกว่าเป็นชุดแบบเพียวๆนะ ก็ต้องบอกว่าชุดของน้องลิซ่าเนี่ยแหละค่ะที่ถือได้ว่าแพงที่สุดนะคะ แต่ถ้าถามถึงที่เป็นอ c เซสซอรี่นะคะ พวกเครื่องประดับค่ะ ก็ต้องยกให้กับทั้งพี่ซูแล้วก็เจนนี่เนาะเพราะว่าแค่สร้อยคอนะคะ Dior ของพี่ซูค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็ปาไปนะคะอยู่ที่ 47,800 กว่าบาทแล้วนะคะ แล้วก็สร้อยคอของเจนนี่ค่ะ ก็อยู่ที่นะคะประมาณ 73,500 บาทนะ ซึ่งก็เป็นของแบรนด์ Chanel นะคะ นี่ยังไม่รวมนะคะที่เป็นเข็มขัดค่ะ ก็แบรนด์ Chanel ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 40,000 นิดๆนะคะ ซึ่งทั้งชุดเครื่องประดับของเจนนี่ก็ปาไปแสนนิดๆแล้วอะค่ะ แต่เอาเป็นว่านะคะไม่ว่าจะถูกหรือว่าแพงนะคะพวกเธอค่ะก็ใส่แล้วก็ดูคาวาอี้มากๆเลยนะคะ และวันนี้ค่ะแอดก็เห็นนะคะพี่ซูค่ะเธอมาอัปเดตรูปภาพใหม่ๆด้วยนะคะ เห็นเธอบอกว่ามันเป็น ad เนาะมาโปรโมทนะคะ โฆษณาให้กับทางแบรนด์ Dior นั่นเองค่ะ ก็น่าจะเป็นกระเป๋าที่เธอถืออยู่เนี่ยแหละค่ะ เรียกว่าคุณแม่ค้าก็สวยมากๆนะคะแอดก็เอารูปภาพนะอัปเดตมาฝากด้วยแล้วกันเลยนะคะ ก็หวังว่าจะชอบนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า